ช่วงยุทธการอำลาวันนี้ แขกรับเชิญของเราก็คือคุณชุติมา นัยนา เธอจะมารับบทเป็นอีเผิน ซึ่งห้าวมากนะครับในเรื่องคนเหนือดวง แต่เราทราบมาว่าความจริงคุณชุติมาหรือคุณเอเนี่ยเป็นคนที่ขี้ตกใจนะครับ เราพยายามตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่สำเร็จมาถึงช่วงนี้ <laughs> ตอนซ้อมจะมีการยิงปืน ซึ่งไม่เกิดเสียงกันขึ้นนะครับ ใช้ทำจากปาก แต่ตอนจริง ๆ ปืนนั้นมีเสียงแล้วก็ยังมีระเบิดแถมด้วยดังสนั่นหวั่นไหว ดูซิว่าเธอจะควบคุมอารมณ์ไว้อยู่หรือไม่ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครว่างช่วยด้วย โอ้ยไอ้โจรมันตามมา โอ้ย บ้านคน โอ้ย มีอาหารด้วยเหรอเนี่ย ดีเลย ขอกินหน่อยนะ จะได้ ไม่ว่ากันนะ
ใครไปเอาไว้แถวนี้วะ
โอ้ยอันนี้บ้านใครเนี่ย บ้านช่องสกปรกเลอะเทอะหมดเลย
ใครวะใครไม่เอาไว้แถวนี้
โอ้ย
ใครตายเลยวะ
นึกว่าจะถีบประตู ถีบเหรอโอ้ยกลัวแล้วจ้าอย่าทำฉันเลยแม่เสือกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ย หันหน้ามาดูดิ
อ๋อ ฮะ
เฮ้ย เอ็งไม่ใช่คนแถวนี้ดีหว่า แล้วเอ็งเป็นใครวะ
ฉันเป็นคนกรุงเทพ
ใครรู้ล่ะเป็นใครเล่า
ก็ไอ้จอยเลยมันตามขึ้นมาโอ้ยมันยิงฉันที่แขนเนี่ยเจ็บเลยโอ้ยเจ็บแผล เจ็บแผลโอ้ย
ดูดิ โอ้ย
โอ้ยอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงเจ็บแผลโอ้ย
อุ้ยนี่เอ็งโดนยิงมานี่หว่า
ใช่สิไม่โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าทำแผลให้ครับ
โอ้ ย
อะไรวะ
โอ้ย
ใจสองจริงเลย
เอาอีกเอาอีกที
ว่า อะไรวะ
โอ้ย
โดนยิงแค่เนี้ยแล้วโวยวายไปได้เป็นผู้ชายได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครยิงแกล่ะ
ก็ไอ้โจรนะสิมันหาว่าฉันไปด่าแม่มันนะสิ มันก็เลยแกล้งยิงที่ไหล่ฉันนะเดเซ่ช่วยฉันหน่อยนะโอ้ยเจ็บแผลเหลือเกิน
แกไปด่าแม่มันจริงป่ะล่ะ
เปล่ามันหาว่าหนวดฉันน่ะเหมือนหนวดแม่มัน ไม่รู้แม่มันมีหนวดได้ยังไงมันก็เลยยิงฉันน่ะสิ โอ้ยเจ็บแผลเหลือเกิน
มันบังอาจมากเลยนะเนี่ยเป็นใครกันวะ ไม่ต้องกลัวนะ รู้จักอีเผินน้อยไปซะแล้ว
โอ้ยชื่ออีเผินเหรอ จะรู้นะเนี่ย ชื่อ
ข้าชื่ออีเผินจากคนเหนือดวงไงเล่า
โอ้ถ้างั้นช่วยฉันหน่อยนะ ขออาศัยอยู่ด้วยคนเถอะ
ไม่ต้องห่วงไป
ในบ้านมีอะไรกินอีกวะเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หลบมาอยู่ที่นี่เองนะ
ที่นี่เองที่เองหลบมาอยู่
เองหนีข้าไม่พ้นหรอก
ไม่พ้นหรอกถ้าเองหนีข้า
ยอมให้ข้าจับตัวซะดีๆ
ดีๆถ้ายอมไม่จับตัว
ไอ้โจรป่า500ตามมาถูกได้ยังไงวะ
ข้าก็ดมกลิ่นเสาไฟฟ้ามาสิ
ข้าดมกลิ่นยางรถยนต์มาเว้ย
อุ้ยเอาเลย
หยุดพูดสักทีได้ไหม รำคาญเดี๋ยวเขาจะปราบพวกเองให้หมดเลย
เฮ้ยปืนมันอานุภาพมากกว่าเราแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันยังไง ข้าแต่มังน้องสาวอยู่ๆจะมาให้ยอมแพ้เนี่ย
ไม่ถูกหรอก
หน้าตาดีนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ผู้ชายใจง่ายนะ
ใช่หน้าไม่น่าฆ่าทิ้งเลยนะ
รู้อย่างนี้จะทำไงดี
เอาไปประกวดนางสาวไทยดีกว่า
แต่ว่าไม่ดีมั้งเอามาเป็นแฟนเราดีกว่า
โอ๊ยก็ไม่เอาหรอกหน้าเองเราทำยาอะไรหล่อหล่อก็ไม่หล่อ
ไม่ยอมเป็นแฟนมาเป็นเมียไหมล่ะ
ไม่เอา
นางบ๊อบเลย
บ๊อบเลอก็ไม่เอา
เอาเป็นคนใช้เอา
ข้าวก็ไม่เอาอีก
เอาเป็นนางบำรุง
นะ
ข้าไม่ชอบ
มันจะบำรุง
ข้าไม่ชอบพวกคนเลวข้าชอบปราบอธรรมเอางี้ดีกว่า
ข้าไม่ได้ชื่ออาธรรมข้าชื่อเพชรกระตุ๋ย
แต่พวกคนเลวข้าไม่ชอบข้าจะปราบให้หมดเลยแต่เดี๋ยวก่อนไอ้คอกเข้าบ้านไปเลยไปข้าคานที่หน้า เอางี้อ่ะมาตั้งกันเลยมาคนละมุมใครดีใครอยู่ไปเลย
ได้เลยมา
โอ๊ย
ไป
ข้าโดนขาแล้วข้า
โดนขาเอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
เอาใจหน่อย
ข้าโดนไหลเองแล้ว
โดนขาท้ายขาท้าย
แต่ข้าไม่เป็นไรเลยเพราะข้าเป็นนางเอก
อ้าว
ไล่เล่นขี้โกงด้วย
ตายหมดแล้วไอ้คอก ไอ้คอกออกมาได้แล้ว
หัวหดอยู่ โอ้ยแม่นางมันตายหมดหรือยัง
ไปดูกัน
เอาดีนะ
มันตายแล้วสบายไหมเลย
ที่ว่าอ้วนนะ
เฮ้ยไม่มีแล้วเหรอวะ
ถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวมันมาฆ่าฉัน
เฮ้ยคอกมากินข้าวเลยคอกมาเร็ว
ไม่เอาหรอกข้าวไม่อร่อยอะ
เฮ้ยอร่อยคอกมาเถอะ คนเลวตายไปเลยคอกมาเลย เฮ้ยไม่ออกมาก็กินคนเดียวกันอ่ะกลัวเลย ไม่มีลูกพี่ใหญ่ด้วยเหรอวะงานนี้
นางเผิน มาเล่นละครติ้งต้องอะไรแถวนี้ อ้าว
ไอ้ข้าป่าเป็ดไปแล้ว
อ้าว นี่แก
เออค่ะ
แกปราบลูกน้องฉันนะ
เออ
นางเผิน
ทำไม
แกฆ่าลูกน้องฉันอย่างนี้ แกอย่าอยู่เลยตายซะเถอะแก
ใครจะมาปีนแก้ว
ใช่แล้วล่ะไอ้หมอนี่แหละ
นี่ดีกว่า มากินข้าวกับข้าดีกว่านั่งลง วันนี้ข้าจะเลี้ยงโจรมื้อหนึ่งเลยนั่งลง นั่งลงไปเสร็จ
เอ๊ะอย่าอยู่เลยตายเลยนะตาย กินเด้ กินด้วยกัน อย่าอยู่เลย ตายนะเถอะ
หัวอะไร
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณ ไม่รู้จะได้ยินอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมยิงทีแรกไม่ออกล่ะ
ก็พยายามยิงทั้ง3ที ได้ข่าวว่าคุณเอเป็นคนขี้ตกใจมากเลย
เมื่อกี้ทำไมไม่ไปไหนล่ะฮะ
เจอแบบนี้ตกใจไหมครับ
ช็อกค่ะเงียบไปเลยนะคะเงียบหูอื้อมากเลยพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
อันนี้ก็หูไปทั้งหลวงแล้วอย่างนี้
ไม่ยังงงว่าพี่ขึ้นมาได้ยังไงไอ้ยังไง
เดินขึ้นมาเดี๋ยวมาได้ยังไง
ถ้าเวลาทำอะไรไม่ถูกทำไมต้อง
ถามได้มาได้ยังไง
ทำไมต้องกินตลอดด้วย
ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ตอนบทมันจบไปแล้ว
ก็ไม่ได้ทำอะไรพวกพี่หรอกก็เล่นอยู่คนเดียว
นี่ถ้าข้าวเหลือกลับหมดแล้วนะเนี่ย
ก็ไม่ได้เล่นกับใครก็เลยเล่นกับข้าวดีกว่าสบายใจกว่า
แล้วรู้ไหมว่าเราแกล้งคุณชู
แม่เล่นกับข้าว
คุณเอยังไง
ก็แกล้งระเบิดเมื่อกี้ป่ะคะ อุตส่าห์ทำสมาธิกลัวกลัว
นึกว่าจะร้องวิ่ง
นึกว่าไม่นึกว่าจะหมดนึกว่าจะออกมาจากปืนอันนี้ไงนึกว่าเป็นแก๊ปหรือเป็นอะไรอุตส่าห์แบบพบนั่นสิก็ตั้งสติทีนึงปรากฏมาจากข้างหลังโอ้โห
ขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วจ้า
เรียกขวัญการมอบตุ๊กตาขยับเหงือก
ครับ วันนี้มาพร้อมกับเสียงกุ้ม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 
สงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมคุณติ๊กถึงออกช้านะ อะไรออกอะไรช้าฮะ ออกอะไรฮะ
ผมตายจนหลับไปสองตื่น
อ๋อ
แกล้งผมว่า
ไม่เขาบอกว่าให้สามตื่นไง พออยู่มาถึงผม มันตื่นช้าหน่อย
ขึ้นมาอีกทีหนึ่งพอดี
อ่า
แล้วนี่ M79 ป่ะฮะประตูเล่นเลยเนี่ย
อันนี้ท้ายหาย รุ่นท้ายหายซื้อซะ รุ่นนี้ราคาดีรุ่นท้ายหาย
เอาละครับให้คุณชุติมา พูด ก่อนที่เราจะปิดรายการ
อะไรดีนะคะ
พูดอะไร
คือมีผลงาน
เกี่ยวกับแชร์เล่นแชร์
แกเล่นแล้วพี่ไม่เกี่ยว
โดนกินไปแล้วใช่ไหม
นิดหนึ่งเกี่ยวกับรายการนี้ก็ได้เกี่ยวกับผลงานส่วนตัวก็ได้
ค่ะรายการนี้สนุกมากๆเลยนะคะต้อง ขอขอบคุณที่เชิญมาออกนะคะก็สนุกสนานกับพี่ๆมากๆเลย แล้วก็ขอฝากผลงานเอ๊ะทางช่อง 5 นะคะเรื่องมรสุมหัวใจแล้วก็หัวใจกุ๊กกิ๊กค่ะ
สองเรื่องสองรสนะครับ มีตุ้มตามตุ้มตามอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นมรสุมหัวใจกุ๊กกิ๊กไปเลย
กุ๊กกิ๊กและวันนี้เสนาธิการทั้งหมดรวมทั้งแขกรับเชิญและก็รับเชิญอีกทีนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า5 โมงเย็นช่อง 5 นะครับ นึกว่าจะสำเร็จนะครับเพราะว่าปกติคุณเอ้นี่เป็นคนที่ขี้ตกใจมากเลยตั้งแต่แรกเลยมีจิ้งจกมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ตกใจไม่ได้เลย คุณเอ้
ไม่นึกว่าเปรี้ยงแรกจะไปแล้วไง
ดังเกินไปหรือเปล่า